สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เราจะมาทำหมวกนะคะ ที่เป็นแบบหลากหลายสีแบบนี้กันนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าวิธีการถักค่ะ ใบนี้จริงๆถักไม่ยาก มันลักษณะจะเหมือนกับในตัวของตรงนี้นะคะ ก็จะถักเป็นลายก้นหอย นี่ก้นหอยจะวนแบบนี้นะคะ และถักแบบฐานของกระเป๋า EP 96 ค่ะ ก็สามารถนำมาปรับใช้ตามนี้ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าท่านใดมีวิธีการที่ถักหมวกอาจจะนำไปปรับใช้กับในคลิปนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าหลักๆแล้วก็จะแนะนำอีกส่วนหนึ่งที่เป็นของการต่อเชือกด้านในนะคะ แบบนี้ หรือการเก็บปมด้านในของตัวหมวกนะคะ นี่มันจะไม่ค่อยเห็นรอยหรือว่าไม่เห็นปมเลยแบบนี้นะคะ นั้นเดี๋ยวตอนนี้เราก็ไปถักตามกันได้เลยนะคะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มต้นที่สีครีมนะคะสีเบจค่ะ ขอโทษค่ะ อันนี้จะเป็นเบจอ่อนเบอร์ 22 นะคะ และเตยจะใช้เป็นเข็มของด้านเบอร์ 4 เพื่อไม่ให้หมวกมันแข็งมากนะคะ สีนี้หมายถึง 4 มิลนะคะ ของเข็มทิวลิปนะคะ แต่ว่าเตยใช้พลาสเตอร์แปะไว้ แล้วก็คือถ้าเกิดขึ้นอยู่กับว่าใครต้องการที่จะใช้เป็นสีไหน อันนี้สามารถปรับใช้กันได้นะคะ คือมันไม่ได้มีข้อบังคับหรือว่ากฎว่าต้องใช้เป็นสีนี้ขนาดเท่าไหร่หรืออะไรยังไงก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้ แต่ถ้าเกิดว่าขนาดของเชือกร่มร้านเตยก็จะอยู่ที่ 1.8 ถึง 1.9 มิล ดังนั้นวันนี้เราก็จะเริ่มต้นกันแบบนี้นะคะ ก็ถัก X ค่ะ ทั้งหมดอยู่ที่ 8 หลัก 1 ขึ้นต้นด้วยโซ่ 1 ปิดก่อนนะคะ แล้วก็ถัก X ก่อน 1 หลัก แล้วก็เกี่ยวไปข้างหลังแบบนี้ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวพอเวลาที่มันเป็นวงกลมแล้วเราจะได้ดึงให้ช่องตรงกลางตรงนี้ค่ะ มันแคบลงได้ อันนี้ 3x แล้วนะคะ 4 5 6 7 8 เราจะถักเป็นลายแบบก้นหอยเหมือนกันกับตัวกระเป๋าของ EP 96 ดังนั้นตอนนี้ค่ะ แถวนี้เราก็จะถักเป็น V กันไปทั้งแถวเลยค่ะ ถ้าถักเป็น V ทั้งแถว แถวนี้ก็จะเท่ากับ X 16 หลักนะคะ ดังนั้นก็เดี๋ยวจะถักแบบนี้วนกันไปก่อนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ สามารถที่จะดึงแบบนี้ได้เลยนะคะ เพื่อให้มันชิดกัน ค่ะ ตอนนี้พอเราถัก V วนมาจนครบทั้งแถวแล้วใช่ไหมคะ พอแถวต่อไปค่ะ เราก็จะถักเป็น x 1แล้วก็ v 1ทีนี้มาในช่วงตรงนี้ค่ะ แนะนำให้ติดเข็มกลัดไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ทราบในตัวของจุดเริ่มต้นของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าใครอาจจะยังไม่มีเข็มกลัดตรงนี้ เราก็ใช้เป็นในตัวของอาจจะปลายเชือกนะคะ ผูกเอาไว้ก็ได้ นี่แต่ก็จะติดเอาไว้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเริ่มสลับสี เราจะสลับสีตรงนี้เลยก็ได้ แต่เตยจะยังไม่สลับนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะถักแบบนี้กันก่อนอีกหนึ่งแถว อันนี้จะเป็น x 1 v 1นะคะ นี่ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวพอแถวต่อไปค่ะ เราจะเป็น x 2 v 1อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเปลี่ยนลาย ลักษณะมันก็จะเหมือนกันกับในตัวของฐานกระเป๋าของ EP 96 เหมือนกันนะคะ อันนี้เราจะต้องเตรียมขึ้นแถวต่อไปแล้วที่จะต้องเป็น x 2 v 1ทีนี้ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเตยจะถักเป็น x 1ก่อน แบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ช่วงจังหวะตรงนี้ค่ะ เตยจะใช้เป็นการเปลี่ยนสีแล้วนะคะ วิธีการเปลี่ยนสีก็ลักษณะจะเหมือนกันกับการต่อเชือกเลยค่ะ ก็ถักเป็นแบบนี้ดึงเข้ามา แล้วก็อันนี้ถือว่าเป็น x หลักที่1ตรงนี้เราก็ถัก v แล้วก็ถัก x สังเกตดูมันจะเหมือนกับฐานของ EP 96 ตรงที่ว่า v ตรงนี้ แล้ว v ต่อไปก็จะมาอยู่ตรงนี้ v แถวต่อไปก็จะมาอยู่ตรงนี้ มันก็จะเอียงเป็นลักษณะแบบนี้ไปนะคะ ทีนี้เราก็ถักเป็น x 2แล้วก็ v 1ซึ่งถ้าเกิดว่าใครต้องการสลับหลายๆสี ก็สามารถใช้วิธีการแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่พอดีว่าใบก่อนหน้านี้เตยทำสลับหลายๆสีไปแล้ว ดังนั้นใบนี้เดี๋ยวเตยจะขอสลับแค่2สีนะคะ ก็จะถักแบบนี้วนกันไปก่อนนะคะ ที่เป็น x 2 v 1 ทั้งแถวเลย ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักขึ้นมาในแถวต่อไปที่จะเป็น x 3 v 1 แล้วนะคะ ทีนี้ คือ จะเปลี่ยนสีเราสามารถจะเปลี่ยนตรงจุดไหนก็ได้นะคะ ทีนี้เตยจะเปลี่ยนตรงจุดนี้เลยค่ะ เพราะว่าจุดนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นเป็นตัว x นะคะ ขอไปค่ะเป็นตัว v ตรงแถวนี้ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็ x 1 x 2 x 3 ก็คืออย่างที่เตยแนะนำว่าเราจะถักเป็นเหมือนกับฐานของกระเป๋า EP 96 นะคะ ดังนั้นเราก็จะถักแบบนี้ค่ะ ลักษณะเดียวกันโดยการสลับสีแบบนี้กันไปเรื่อยๆ ตามความต้องการของเราว่าเราต้องการเปลี่ยนสีเป็นลายไหนบ้างนะคะ ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเตยก็จะขอถักแบบนี้ไปค่ะ จนความ ที่เป็น x จะอยู่ที่ 11 หลัก แล้วก็ v 1 ที่เป็นส่วนของฐานตัวหมวกกับตัวหมวกนะคะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นจะเป็นวิธีการถักตัวของหมวกกันอีกทีนึง นั้นเดี๋ยวขอถักแบบนี้กันไปก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มในการเปลี่ยนสีนะคะ ทีแรกเตยว่าจะใช้แค่2สีใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะทำให้ใกล้เคียงกันกับในตัวของแบบแรก ที่สลับหลายๆสีนะคะ วิธีการก็เหมือนเดิมเลยค่ะ แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ นี่ แล้วเราก็ ดึงขึ้นมาพักไว้ จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันกับใช้วิธีการต่อเชือกเลยค่ะ ก็ดึงขึ้นมา อันนี้ก็ดึงปลายเชือกตรงนี้ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ถักเป็น x ทับตามลายแบบนี้ไปนะคะ แต่ว่าแนะนำให้จับเหมือนให้เขียว เส้นสีเขียวเนี้ยค่ะ มาอยู่ตรงข้างหน้า อันนี้เราก็จะถัก V เพราะแถวนี้เราก็จะเป็น x 4 แล้วก็ v ขอไปค่ะ จะเป็น 1 2 3 4 5 x 5 แล้วนะคะ ก็ v 1 ก็ 1 2 3 4 5 แล้วก็ V1 แล้วก็ถัก X ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะนำอีกสีหนึ่งมาสลับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบเดียวกันนะคะ เราก็ดึงสอดขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วเราก็ถักต่อเลยค่ะ x 1 x 2 ถ้าเกิดว่าตรงห่วงแรกของตรงนี้ค่ะ มันไม่แน่น เราสามารถดึงตรงนี้ได้นะคะ นี่ 2 3 4 แต่ถ้านับตรงนี้ด้วยนะคะ มันก็จะเป็น 5x แล้วนะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ x 1 แล้วก็ v นะคะ คือเราก็จะถักเป็นตามลายแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนตามที่เตยแนะนำไว้ ถ้าขนาดที่เตยใช้ในหัวของเตยนะคะ ก็จะอยู่ที่ 11x v1 แต่ถ้าเกิดใครต้องการที่ให้ใบใหญ่กว่านี้ ก็อาจจะเป็น 12x v1 แล้วก็ 13x v1 ปรับขนาดขึ้นไปได้ตามความที่เราต้องการเองได้ตามศีรษะของเราได้เลยค่ะ ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเตยก็จะถักสลับสีแบบนี้กันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ในแถวหนึ่งเราสามารถสลับสีได้ตามที่เราต้องการเองได้เลย หรือ เราจะสลับในตัวของที่เป็นสีพื้น เตยจะใช้เป็นสีครีม สีเบจอ่อนนี้เป็นสีพื้นใช่ไหมคะ ดังนั้นก็อาจจะถักเป็นสัก2แถว 3แถวก่อนก็ได้แบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักมาตรงช่วงของกลางหมวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ ในเวลาที่เราถักวนตรงนี้ค่ะ นี่มันจะเป็นวนแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็ยังคงนะคะที่ยึดหลักโดยการที่ว่าเตยถักไปนะคะ จนถึง 11x v1 ก็เท่ากับว่าหลักที่ 12 มันจะเป็น v ใช่ไหมคะ ทีนี้พอวนมาค่ะ เราจนถึงตรงนี้ ที่เป็นตัวจุดเริ่มต้น ซึ่งมันก็จะเป็นการที่ว่าแถวนี้ค่ะ เราจะถักเป็น x ทั้งแถวแล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นการขึ้นต้นของตัว x อย่างเดียวในแถวที่ 1 และเราจะถักไปทั้งหมดค่ะ อยู่ที่ 15 แถวที่เป็น x อย่างเดียว ซึ่งก็จะอยู่ในตัวของส่วนตรงกลางหมวกนะคะ ตรง ด้านข้างตรงนี้ของหมวกนะคะ ทีนี้พอตรงนี้ค่ะ เวลาที่เราสลับสี คือเราจะสลับตรงไหนก็ได้นะคะ ไม่ได้ยึดหลักจำเป็นว่าต้องเปลี่ยนสีตรงจุดเริ่มต้น หรือว่าเปลี่ยนสีตรงจุดไหน เพียงแต่ว่าให้สลับกันแล้วมองภาพที่มันสมดุลกันนะคะ ทีนี้ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเตยก็จะเปลี่ยนเป็นสีครีม สีเบจอ่อนขอโทษค่ะ สีเบจอ่อนแบบนี้ เตยก็จะถัก X วนกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทั้งหมดอยู่ที่ 15 แถว และเราก็ยังคงที่จะเปลี่ยนสี ในตัวของ ที่เป็นนะคะสายขอไปค่ะ เปลี่ยนสลับสีไปเรื่อยๆเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าใบนี้ค่ะ เตยจะใช้เป็นเบจอ่อนตรงนี้ค่ะ 2 แถว แล้วก็สลับกันกับแถวที่มันจะเป็นสีสันนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้ เดี๋ยวเตยจะถักเป็น X แบบนี้วนกันไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตรงที่เป็นปีกหมวกกันอีกทีนึง ในตัวของปีกหมวกนี้ เราจะเริ่มต้นเป็นของตัว X สลับกันกับ V เพื่อให้ปีกมันบานเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเตยก็ถักแบบนี้กันไปก่อนนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักขึ้นมานะคะ เป็นตัวทรงของหมวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีแรกเตยบอกไว้ว่าถักจะ 15 แถวใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ดูแล้วมันตื้น เตยก็เลยขอขยับขึ้นมาเป็น 16 แถวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆแล้วอะค่ะ คือสามารถวัดตามขนาดของศีรษะที่เราต้องการเองนะคะ ได้เลย อันนี้ด้านในก็อาจจะเป็นปมเยอะนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวเตยจะมาแนะนำวิธีการเก็บปลายเชือกกันอีกทีนึงนะคะ ให้เห็นปมน้อยที่สุด แต่ว่าพอเราถักมาตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่เป็นแถวที่ 15 ลายช่วงระหว่างเปลี่ยนนะคะ มันก็อาจจะอยู่ตรงที่ไม่ตรงกับหลักที่เราเริ่มต้นตรงนี้ ดังนั้นตรงนี้ค่ะไม่เป็นไร เราก็ถักไปได้เลย แล้วเดี๋ยวพอมาถึงตรงจุดเริ่มต้น เราก็ค่อยถักในส่วนของตัวที่จะเตรียมขึ้นปีกหมวกกันนะคะ ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเตยก็ จะถักเป็นในตัวของแถวที่ 16 ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงตรงหลักที่มันเป็นเริ่มต้นตรงนี้แล้วนะคะ ทีนี้ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเตยจะเริ่มต้นนะคะ โดยการที่ถักเป็นตัว V ก่อนนะคะ ก็ V 1แบบนี้นะคะ แล้วก็ X 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แล้วก็ V 1 เท่ากับว่าเราจะทำ x ทั้งหมดอยู่ที่ 12 หลัก แล้วก็ V 1 ครั้งนะคะ มันก็จะมาวนครบหลักพอดี เพราะว่าตรงนี้เราทำตอนจบใช่ไหมคะ ของตัวโค้งเราทำอยู่ที่ x 11 หลัก v 1 ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็น x 12 แล้วก็ v 1 เพื่อที่จะเตรียมให้ปีกของหมวกมันบานขึ้นนะคะ เราก็ทำแบบนี้ต่อได้เลย 2 3 4 5 6 นั้นเดี๋ยวเตยก็จะทำแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆจนมาจบตรงนี้ครบ แล้วเดี๋ยวเตยจะแนะนำแถวต่อไปกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้เตยก็ถักมานะคะ พอมาถึงตรงนี้ค่ะ ทั้งหมดจะอยู่ที่ 13 หลัก เพราะมันจะเตรียมเปลี่ยนเป็นแถวต่อไปแล้ว ดังนั้นหลักที่มันเป็น V ตรงนี้ค่ะ เราก็ทิ่มไปตรงกลางระหว่างที่เป็น x 2 อัน ก็ถักเป็น V ให้ตรงกันตรงนี้เลย และหลังจากนั้นเราก็ถัก x ต่อ มันก็จะกลายเป็น x 13 หลัก แล้วก็ v 1 นะคะ ตรงนี้ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ตรงนี้ก็จะมาถึงหลักที่มันเป็นตรงกลางเหมือนกัน ตรงนี้นะคะ มันก็จะกลายเป็น V แล้วก็ถัก x ต่อ ทีนี้เดี๋ยวเตยก็จะถักมานะคะ ให้มันตรงตามลายของมัน เพราะอย่างที่เตยแนะนำไว้ว่าเตยจะถักเป็นสีเบจอ่อน 2 แถวสลับกันกับการถักในตัวของส่วนที่มันเป็นสี เดี๋ยวพอช่วงต่อไปเตยก็จะสลับสีเหมือนเดิมนะคะ ในช่วงที่มันเป็นหลักของตัว V ตรงนี้ค่ะ เราจะถักไปทั้งหมดอยู่ที่ 5 แถวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแถวที่2แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะถักไปอีก 3 แถว เพื่อที่ปีกหมวกมันก็จะบานออกไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ได้ตามขนาดที่เตยต้องการ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการให้ปีกหมวกบานกว่านี้ ก็อาจจะเพิ่มไปเป็นของพอ 5 แถวแล้วอะค่ะ ถัก x รอบก่อน 1 รอบ แล้วต่อไปก็ค่อยเป็นแถวที่ 6 ที่ถัก V แบบนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเตยขอถักแบบนี้วนกันไปก่อนนะคะ เพราะตรงนี้ก็เตรียมเปลี่ยนสีลาย เปลี่ยนสีเชือกแล้วนะคะ นี่ตรงนี้เตยก็จะใช้เป็นสีส้มเข้ามาเหมือนเดิม แล้วก็ถักต่อไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะอยู่ในช่วงปีกหมวกเหมือนที่เตยแนะนำไว้นะคะว่า ถ้าเกิด ตรงนี้ค่ะ เตยจะถักมาทั้งหมดให้อยู่ที่ 5 แถวนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ที่ 1 2 3 4 5 พอแถวต่อไปค่ะ เตยจะถักเป็น x วนเลยนะคะ ก็จะวนไปให้ได้ตามขนาดของปีกหมวกที่เราต้องการ ซึ่งเตยอาจจะทำปีกหมวกไม่ยาวมากหรือไม่กว้างมากนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะให้ปีกหมวกค่ะ อาจจะต้องการกว้างกว่านี้หรือว่ายาวกว่าตามแบบของเตย ก็แนะนำให้แถวนี้ค่ะ ถักเป็น x ก่อน แล้วก็พอแถวต่อไปค่ะ ในส่วนของที่มันจะเป็นตรงนี้ใช่ไหมคะ เราถักมาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16x แล้วถึงเป็น V ดังนั้นพอเราถัก x รอบนี้ก่อน 1 รอบ และแถวต่อไปก็จะเป็น 17x V1 แถวต่อไปก็ 18x V1 แล้วก็ถัก x วนอีกสัก 1 รอบ แล้วก็ต่อไปก็เป็น 19x V1 ลักษณะมันก็จะไล่ตามลำดับไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ และถ้าเกิดว่าพอถักไปแล้วได้ปีกหมวกตามที่เราต้องการ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บขอบกันอีกทีนึง แต่ณตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเตยขอถักในตัวของที่เป็นนะคะ ลาย ในแถวที่เป็น x ปกตินะคะ ของแบบขนาดตามที่เตยต้องการก่อนนะคะ ก็ยังคงสลับสีเหมือนเดิมก่อนนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักนะคะ ในส่วนของปีกหมวกได้ตามขนาดที่เตยต้องการเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ต้องการให้ปีกหมวกค่ะ กว้างขึ้นกว่านี้ใช่ไหมคะ ก็คือตรงนี้ที่เราถักเป็นทั้งหมดมาอยู่ที่ 16x V1 ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 แล้วก็ V1 ดังนั้นตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราต้องการให้ปีกหมวกกว้างขึ้น เราถัก x แถวนี้ก่อน 1 แถว เพื่อให้มันตัดไม่ให้มันเป็นคลื่นเยอะมากนะคะ พอเราตัด 1 แถวเสร็จปุ๊บ พอมาแถวตรงนี้ เราก็ถักเป็น 17x V1 แล้วก็ 18x V1 แล้วก็ตัด x เหมือนเดิม เราสามารถปรับนะคะวิธีการแบบนี้ไปจนได้ปีกหมวกตามขนาดที่เราต้องการเองได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดถักตามขนาดวิธีการแบบนี้ใช่ไหมคะ ปีกหมวกอาจจะไม่ได้ยาวมาก ก็เท่ากับว่าเราถักที่มันเป็น V ตรงนี้ค่ะ มา5แถวแล้ว แล้วก็ถักตรงนี้ 1 2 3 4 5 หลังจากนั้นค่ะ เตยก็จะเก็บขอบหมวกแล้วนะคะ ซึ่งอย่างที่เตยบอกว่าแถวอะค่ะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกันกับในตอนของที่เราเริ่มต้นตรงนี้ เพราะว่าลายมันจะหมุนไปเรื่อยๆ ตามที่เรา ปรับสีมาใช่ไหมคะ ดังนั้นตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ เก็บขอบกันนะคะ ตรงหลักที่ตรงกับตรงจุดเริ่มต้นของเราตรงนี้ วิธีการค่ะ เตยก็จะเก็บเหมือนกับการเก็บขอบกระเป๋าเลยนะคะ แต่ตรงนี้ค่ะ ไม่ต้องดึงแน่นมาก เพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าทำให้เหมือนกับเป็นรอยมุมที่มันเอียงนะคะ นี่ ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บขอบหมวกแบบนี้กันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเก็บขอบหมวกเสร็จ ทีนี้ล่ะค่ะ เราจะมาเก็บในตรงของด้านในของเชือกกันนะคะ ซึ่งมันจะต้องมีปมข้างในเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะซ่อนปมให้เห็นน้อยที่สุดนะคะ นี่ งั้นเดี๋ยวเราก็จะถักแบบนี้กันไปก่อนนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็มาถึงตรงจุดที่ เก็บปลายตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะทำปกติ ส่วนตรงลายตอนที่เราอะค่ะ ถัก X เป็นลายสุดท้าย แล้วก็เตรียมที่จะหักลงตรงนี้ใช่ไหมคะ เราจะถักแบบนี้เลยค่ะ ดึงเก็บปลายตรงนี้ขึ้นมา แล้วเราก็จะคล้องไปตรง X ที่เป็นหลักสุดท้ายนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ทั้งหมด 3 หลักแบบนี้เลย 3 เส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา นี่ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้ ตรงนี้ค่ะ มันก็จะเห็นเป็น มุมที่เอียงน้อยที่สุดนะคะ นี่ เพราะว่าถ้าเกิดลายอะค่ะ อย่างที่เตยบอกว่าตรงนี้ที่มันเป็น2แถว และตรงนี้เป็น3แถว แต่เวลานับมามันเท่ากัน เพราะตอนช่วงที่เตยเปลี่ยนลายของเบสอ่อนตรงนี้ค่ะ เตยมาเปลี่ยนตรง นี้ เพราะว่าเราจะไหลตามลายมันไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดจะถักเป็นของตัวสีอย่างเช่นเบจอ่อนตรงนี้ค่ะ1แถวก็ได้เหมือนกัน หรือสลับที่เป็นแบบใบแรกของเตยอะค่ะ มันจะเห็นรอยที่เป็นของ ระหว่าง2แถวแบบนี้ค่ะ1แถว กับ2แถวตรงนี้น้อยกว่า เพราะว่าอย่างเช่นตรงนี้ อันนี้เป็นใบแรก มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปขั้นตอนของการเก็บปลายเชือกกันนะคะ ค่ะ และทีนี้มาขั้นตอนของการเก็บปลายเชือกนะคะ ก็คือจะแนะนำให้ดึงขึ้นมาก่อนนิดนึง เหมือนจะให้มันแน่นนะคะ แต่ว่า ก็ไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาที่เราลนไฟแช็กปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเราจะยืดให้มันกลับไปอยู่ที่เดิม แต่จะแนะนำวิธีการที่ ไฟแช็กลนแล้วมันไม่เป็นรอยดำเยอะนะคะ ก็คือตัดแบบนี้เลยค่ะ ให้มันเหลือปลายแค่นิดนึง แบบนี้นะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ไฟแช็กลนแบบนี้เลย และช่วงจังหวะนี้แหละค่ะ ที่มันยังนิ่มๆอยู่ เราก็ดึงขึ้นไป นี่ มันก็จะเก็บ ซ่อนเข้าไปข้างในแล้วนะคะ ก็จะไม่เห็น ตรงนี้ก็เหมือนกัน เราก็ดึงออกมา แต่ถ้าเกิดว่าดึงแบบนี้ค่ะ ระวังมันจะลุ่ยนะคะ นี่ แล้วเราก็ซ่อนเข้าไปแบบนี้เหมือนกัน มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ ค่อยๆนะคะ ตัดเก็บไปทีละส่วนได้เลยแบบนี้นะคะ อันนี้อาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราลนเยอะ เดี๋ยวมันจะลุกแล้วเดี๋ยวมันจะลามนะคะ นี่ งั้นเดี๋ยวเตยก็จะขอไปเก็บปลายเชือกแบบนี้นะคะ ทั้งหมดก่อนนะคะ เพราะมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึง ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการเก็บปลายเชือกหรือว่าตัดปลายเชือก อันนี้จะเป็นของส่วนด้านในหมวกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านนอกหมวกแบบนี้นะคะ อาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ เวลาที่ตัด ปลายเชือก เพราะว่ามันจะต้องค่อยๆทำไม่นั้นเดี๋ยวมันจะละลายโดน ได้ นี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวด้านนอกของหมวก ค่ะสำหรับเชือกร่มนะคะ ถ้าเกิดว่าในตัวของสีเบจอะค่ะ ที่เป็นสีพื้น ถ้าถักตามนี้ก็จะใช้เชือกอยู่ที่ประมาณ 100 กรัมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ถักตามนี้ค่ะ ก็คืออันนี้เตยไม่ได้นับในตัวของที่เป็นสีเศษๆที่เอามาต่อตามนี้นะคะ นับเฉพาะตัวสีพื้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 100 กรัมได้ 100 กรัมนิดๆนะคะ แล้วก็ถ้าถักตามนี้ค่ะ ในตัวของส่วน กลางหมวก ก็จะอยู่ตามนี้นะคะ ขนาดนี้เลย แล้วก็ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 นิ้ว ส่วนปีกหมวกค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 นิ้วนิดๆนะคะ ตามนี้ ถ้ายังไงก็สามารถนะคะ สั่งซื้อเชือกร่มได้ที่เพจของคือดีแฮนด์เมดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเตยจะพยายามนำคลิปใหม่ๆมาลงเรื่อยๆนะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเตยแอนเที่ยวถักไปเรื่อยไว้ด้วยนะคะ และเพจของเตยที่สามารถสั่งซื้อเชือกร่มและอุปกรณ์หรือสามารถสอบถาม วิธีการถักก็แนะนำให้นะคะ สอบถามคำถามไว้ได้ที่เพจของคือดีแฮนด์เมดได้เลยนะคะ นี่ก็จะตามนี้นะคะ